สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2566 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอพลังงานไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ในหัวข้อคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะครับ ขอดูพลังงานก่อนนะครับมีพลังงานของ The Hangman เป็นพลังงานของความคิดถึง เป็นพลังงานแห่งความทุกข์ความทรมานยังคิดถึงเรื่องเก่าๆคิดถึงเรื่องเดิมๆอยู่หรือเปล่านะ มีพลังงานของ8 9ถ้วยนะครับ เป็นพลังงานของ คนที่เจ้าชู้นะมีพลังงานของ Queen of Wands เป็นพลังงานของราชินีถือไม้เท้า เป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่มีลางสังหรณ์คิดถึงใครสักคนหนึ่ง The Moon ลืมวันเก่าๆลืมวันเดิมๆวันที่เราเคยคิดถึงกันวันนี้อาจที่จะมีพลังงานของความทุกข์นะครับ ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา เจ็ดดาบคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวงกับสิ่งที่ ทำอะไรลับหลังกันนะ มีพลังงานของ3ถ้วยเป็นพลังงานของ Third Party นะครับ เป็นพลังงานของมือที่3เข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมานะมีพลังงานแห่งการกลับมา โฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง Queen of Cup ความสุขความเติมเต็มความสมหวังของตัวเองการเริ่มต้นใหม่ที่มือของคุณนะครับ การ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะในความคิดอาจที่จะกำลังกลับมาคิดกลับมาทบทวนอะไรบางอย่างกับสิ่งที่ผ่านมามีความหลอกลวงมีความเจ้าชู้มีความไม่เติมเต็มซึ่งกันและกัน สี่เหรียญเป็นพลังงานของคนที่ กลับมากอดความรู้สึกความรู้สึกก็คือสิ่งต่างๆรอบข้างของคุณนะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับมีพลังงานของ ดากัสนะครับเป็นพลังงานแห่งการตื่นรู้การหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ การมองถึงสิ่งใหม่ๆรอบๆตัวการโบยบิน ไปข้างหน้าของคุณนะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ มีพลังงานของแฮงแมนเป็นพลังงานของไพ่ใบแรกนะครับในพื้นดวงชะตาเนี่ยเป็นพลังงานไพ่10ใบเป็นพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานแห่งการติดแงกกับความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆที่ยังคิดถึงใครสักคนหนึ่งยังลืมใครออกไม่ได้ยังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้กับสิ่งที่ผ่านมามันมีพลังงาน9ถ้วยการกลับมา อยู่ในแบบของคุณก็ได้นะครับมีพลังงานของคนที่รักเพศเดียวกันนะอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่ไม่เติมเต็มกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะโยนความรู้สึกต่างๆนี้ทิ้งไปแล้วก็ได้การกลับมาดูแลหัวใจของตัวเองนะครับมีพลังงานของ Queen of Cup การกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณการกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆนะ ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกหัวใจของคุณสิ่งมีค่าการถือสิ่งดีๆไว้นะครับ การที่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งของชาวธาตุไฟก็ได้นะครับ ขอดูพลังงาน อดีตที่ผ่านมาก่อนนะครับ ของชาวธาตุไฟนะครับขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุไฟนะครับ มีพลังงานของ The Shadow Sun นะครับ เป็นพลังงานของ ความหลอกลวง ความเจ้าชู้ ความลุ่มหลง เป็นพลังงานแห่งกิเลสนะครับ มีพลังงานนี้เข้ามานะครับ มีพลังงานของ The Hermit นะQueen of Wands 8ไม้เท้า 4ไม้เท้า 3ถ้วย 3ดาบ เด็กถือถ้วย 5ถ้วย 1ดาบนะครับ มีพลังงานของ9ดาบ มีพลังงานแห่งความเครียดนะ เครียดกับสิ่งที่ผ่านมา เครียดกับสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ มีคนที่เหมือนดึงความรักความสัมพันธ์ของเราไปเป็นมือที่3นะครับ เป็นพลังงานของ3ดาบเนี่ย เป็นพลังงานของความเจ็บในหัวใจกับสิ่งที่เขาทำกับเรา ในสิ่งที่เขาเคย โกหกกับเราก็ได้นะ ดึงมือที่3เข้ามา การที่คุณกลับมามีสติที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเหมือนพลังงานของ Queen of Wands นะครับ เป็นพลังงานของราชินี คุณที่เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ตั้งใจ เป็นคนที่ ที่จะกลับมามีเสน่ห์ ในตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานแห่งการติดต่อ การสื่อสาร การพูด การคุย มองถึงอนาคตไปข้างหน้า สิ่งที่ผิดหวังไปแล้ว สิ่งที่เสียใจไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้นะครับ ถ้วยที่มันล้มไปแล้ว มันก็คือความรู้สึกที่ผิดหวัง ความรู้สึกที่เศร้า ความรู้สึกที่เสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา อาจที่จะมีพลังงานแห่งความน้อยใจกับสิ่งที่คุณทุ่มเทให้ มากเท่าไหร่กลับไม่เห็นค่าในวันเวลาที่เราทุ่มเทในวันเวลาที่เราเอาใจใส่ มีพลังงานแห่งการติดแงกอยู่กับความรู้สึกเก่าๆ ที่ เหมือน เราเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทให้กับเขาเท่าไหร่รักเขาขนาดไหนเขาก็ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า ไม่เคยหันกลับมามองซึ่งกันและกัน ไม่เคยเอาใจใส่กันและกันนะครับ การที่คุณกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าสี่ถ้วยนะสี่เหรียญเนี่ย คือการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมากกว่า สี่ดาบอาจที่จะ กลับมารักษาแผลใจของตัวเองนิ่งขึ้นเงียบขึ้นอยู่ในแบบของคุณอยู่ในพลังของคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ชาวธาตุไฟมีพลังงานความมุ่งมั่น เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเหมือนกันนะครับมีพลังงานของ Wheel of Fortune เป็นพลังงานแห่ง กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาหมุนไปข้างหน้า วันเวลาที่เราเศร้าวันเวลาที่เราเสียใจการที่เรากลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าแล้ววันเวลาเนี่ยจะเดินไปข้างหน้า จะทำให้เราเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ โอกาสใหม่ๆนะ มีพลังงานของ1เหรียญเนี่ยเป็นสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุไฟ นะครับ มีพลังงานแห่งการ move ไปข้างหน้า6ไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เป็นพลังงานแห่งการเดินสู่เส้นทางของคุณ เป็นพลังงานของคนที่ตั้งใจทำในสิ่งที่หวังไว้ มองถึงอนาคตเป็นหลักแล้วก็ได้นะ กับสิ่งที่ผ่านมามันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้ วันเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนใจเปลี่ยน สิ่งต่างๆเนี่ย วันเวลาก็คืออดีตไปแล้ว คุณจะมาอยู่ที่ปัจจุบันและมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณ การหลุดพ้นออกมาการเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่ The Fool หรือกับสิ่งที่ผ่านมา เขาไม่เคยสนใจคุณ ไม่เคยให้สถานะแก่คุณ ไม่เคย เอาใจใส่คุณก็ได้กับสิ่งที่ผ่านมานะครับ ขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ พลังงานปัจจุบันจะเป็นยังไงนะพลังงานปัจจุบัน คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมอ่ะ มีพลังงานของความคิดถึงอยู่นะ มีพลังงานแห่งความคิดถึง สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆอยู่ ที่จะเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่าที่ยังคิดถึงวันเวลาเก่าๆที่เคยมีให้แก่กันและกันเอาใจใส่ให้แก่กันและกัน นะ ที่จะเป็นพลังงานของความหลอกลวงซะมากกว่าช่วงนี้อาจที่จะต้องระวังการหลอกลวงการพูดโกหกคำพูดไม่จริงอยู่นะครับมีพลังงานของเจ็ดดาบขึ้นมากับความไม่เติมเต็มก็ได้นะครับหรือ ตอนนี้อาจที่จะรู้สึกว่ามันเหมือน การที่จะกลับเข้ามาโฟกัสในความคิดของตัวเองซะมากกว่านะครับขอดูพลังงาน ขอพลังงาน10ใบนะครับ เขาคนที่หายไปเงียบไปเขาคิดถึงคุณไหมอ่ะ มีพลังงานของ The Star เป็นพลังงานของความสุข ความสมหวังดวงดาวแห่งศรัทธานะครับมีพลังงานแห่งการกอด สี่เหรียญการกอดความรู้สึกมีพลังงานแห่งความดื้อความรั้นหรือการแอบสืบแอบส่องมานะครับมีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆนะ คิดถึงนะคิดถึงคุณเพราะคุณคือคนที่เคยทุ่มเทให้แก่เขาเพราะคุณคือคนที่เคยให้กันและกันนะครับอยากที่จะกลับเข้ามาถือคุณไว้อีกนะคุณเคยดูแลคุณเคยเอาใจใส่คุณเคย support คุณเคยคุยถึงเรื่องอนาคตด้วยกันแต่กับสิ่งที่เขาทำกับคุณมาคงเป็นความรู้สึกที่มัน ทำกันไว้เยอะนะเป็นมีพลังงานของ10ดาบอาจที่จะเป็นพลังงานแห่งการที่คนเก่าๆเนี่ยรู้สึกและ คิดถึงในวันเวลาที่ไม่มีกันคิดถึงในวันเวลาที่คุณกับเขาเคยเป็นครอบเป็นครัวกันคิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเอาใจใส่เขาคิดถึงวันเวลาที่เราเคยเป็นคู่กันต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันต่างฝ่ายต่างพูดถึงเรื่องอนาคตวางแผนถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะครับ มีพลังงานแห่งการอยากที่จะวนกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งอยากที่จะวนกลับมาในความรู้สึกเพราะ กับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย เขาอยากที่จะกลับเข้ามาเพราะ เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่มีความรู้สึกที่ติดแหงกกับความรู้สึกหรือไปเจอใครหลอกลวงมาก็ได้นะครับกับปัญหา ที่เขาไปแล้วอาจที่จะไม่โอเค อาจที่จะไปแล้วอาจที่จะ ไปตกอยู่ในสถานการณ์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจการติดแหงกกับความรู้สึกต่างๆวันเวลาที่ไม่มีกันแล้ววันเวลาที่กลับมาคิดได้ว่าคุณคือคนที่เคยเอาใจใส่เขาคุณเคย คือคนที่เคยทุ่มเทให้กับเขา นะ มีพลังงานของ The Lover นะครับอยากที่จะเข้ามาเริ่มต้นกันใหม่ เป็นพลังงานของความมีเสน่ห์นะ มีพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตความมั่นคงต่างๆของคุณอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานแห่งการที่เหมือนเราเคยคุยเรื่องอนาคตด้วยกันเคยเอาใจใส่กันเคยทุ่มเทให้แก่กันและกัน ในวันนี้อยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสของ้อขอคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะ อยากเป็นครอบเป็นครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มีพลังงานของ King of Cup อยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสคืนดีของง้อกันอีกครั้งหนึ่งเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะครับคนคนนี้อาจที่จะเป็นพลังงานของความเอาใจใส่นะมีพลังงานแห่งการวางแผนอะไรบางอย่างหรือกับเขาหรือกับการนิ่งวางแผนอะไรบางอย่างในตัวของคุณก็ได้นะครับมีการวางแผนถึงอนาคตข้างหน้ามองถึงอนาคตข้างหน้ามองถึงสิ่งต่างๆข้างหน้า คุณเป็นคนที่ เก่งอยู่แล้วชาวธาตุไฟเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ตั้งใจเป็นคนที่ทำทุกๆอย่างเพื่อกับการปกป้องกับคนที่คุณรักอะนะ มีพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานแห่งความมีเสน่ห์ของในตัวของคุณเป็นพลังงานแห่งการกลับมาดูแลสิ่งต่างๆของคุณมีพลังงานแห่งความเบื่อนะ เบื่อกับการกระทำของคนคนหนึ่งหรือเปล่าเบื่อกับความไม่เอาใจใส่เบื่อกับความ ไม่แคร์ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับมีพลังงานของ The Sun เป็นพลังงานของความสำเร็จความสุขความสมหวังในรอยยิ้มของคุณนะ การกลับมาโฟกัสถึงเรื่อง ความอบอุ่นในตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ได้การกลับมาถือหัวใจของคุณไว้ ที่จะมีพลังงานของการกลับมาขอโอกาสเพราะคุณคือคนที่เคยให้ความอบอุ่นแก่เขาเพราะคุณคือคนที่เคยทุ่มเทให้แก่กันและกันนะครับในวันเวลาที่คุณนิ่งในวันเวลาที่คุณเงียบในวันเวลาที่คุณมีกำแพงเป็นฝ่ายเขาแล้วแหละที่จะต้องเสียใจกับการกระทำเสียใจกับความรู้สึกต่างๆมีพลังงานแห่งการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันถ้าจะเข้ามาอีกก็ต้องดูถึงการกระทำต้องดูถึงผลแห่งการกระทำต้องดูถึงความเอาใจใส่และทุ่มเทกันมากมากๆนะครับมีพลังงานของ9เหรียญเป็นพลังงานแห่งการกลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณ กลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆโสดสวยรวยหล่อของคุณอยู่นะ การกลับมาดูแลสิ่งต่างๆรอบข้างของตัวเองการกลับมามีความสุขของคุณ คุณอาจที่จะไม่แคร์ความรู้สึกของคน ในวันนั้นอ่ะที่เขาไม่แคร์ความรู้สึกของคุณน่ะคนคนหนึ่งอ่ะจะเข้ามาเหมือนรู้สึกว่าคุณเป็นพลังงานของคนที่เคยปกป้องเขานะเคยปกป้องเคยดูแลเคยเอาใจใส่อยากที่จะกลับเข้ามาอีกนะมีพลังงานการปิดกั้นการมีกำแพงความรู้สึกที่ติดแงกกับความรู้สึกต่างๆมีพลังงานของ The Chariot นะครับมีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งมีพลังงานของ The Moon นะครับมีพลังงานของ Queen of Swords นะครับเป็นพลังงานของความเด็ดเดี่ยวความชัดเจนกับสิ่งที่ผ่านมาการเคยให้อภัยกับคนคนหนึ่งไปแล้ว กับตอนนี้คุณอาจที่จะถือดาบของคุณโฟกัสถึงสิ่งต่างๆเหรียญที่มีค่าสิ่งดีๆในตัวของคุณ อาจจะมารู้วันเวลาที่ไม่มีกันและในวันเวลาที่ไม่มีเราในวันเวลาที่ไม่มีกันและกันในวันเวลาที่เราจะสู้ ในวันเวลาที่เราก้าวไปข้างหน้าของเราแล้วก็ได้นะ กับสิ่งต่างๆเนี่ยครับ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ <coughs> ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอพลังงานไพ่สรุปแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ มีพลังงานของ สามเหรียญการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการวางแผนสิ่งต่างๆเหรียญก็คือสิ่งที่ ที่จะเป็นพลังงานแห่งการมองถึงการ เงินอนาคตซะมากกว่าแล้วก็ได้นะครับอยากที่เหมือนมีพลังงานแห่งสามเหรียญเนี่ยมีพลังงานแห่งการที่จะมีคนที่จะติดต่อ กลับมาพูดกลับมาคุยนะครับมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางสิ่งดีๆนะ ให้กับชาวธาตุไฟนะครับมีพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา The Sadosan นะครับเป็นพลังงานแห่งความหลอกลวงเป็นพลังงานแห่งความ หลอกลวงซึ่งกันและกันนะครับมีพลังงานของ Queen of Cup มีพลังงานของ The Moon มีพลังงานของ The World เป็นพลังงานไพ่ Major ใบสุดท้ายเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นเป็นพลังงานของ The Star เป็นพลังงานของ 8 เหรียญเป็นพลังงานของ The Temperance นะครับ มีพลังงาน The Fool เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะนำทางคนที่ใช่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานของโอกาสการเริ่มต้นครั้งใหม่นะครับกับสิ่งที่คุณเคยเรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมา กับวันหนึ่งที่คุณเคยคิดถึงใครสักคนหนึ่งวันที่เราหลุดออกมาจากความรู้สึกต่างๆหลุดออกมาจากพลังงานของ ความพัฒนาการนะครับ The Star โดซานเนี่ยเป็นพลังงานความพัฒนาการความที่ ยัง มีความพัฒนาการกับความรู้สึกต่างๆอยู่ก็ได้นะเป็นพลังงานของไพ่ Major ใบสุดท้ายเป็นพลังงานแห่งการเรียนรู้การกลับมาคิดการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองความสุขของตัวเองการกลับมาดูแลหัวใจของคุณเองในสิ่งที่ เหมือน การที่ คุณเป็นคนที่เคยเอาใจใส่คนคนหนึ่งอะนะ การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้ใครแล้วอ่ะคุณให้ใจเต็มร้อยแต่สิ่งที่ ได้กลับมากับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นพลังงานของความผิดหวังและเสียใจนะครับ การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง การกลับมามีเสน่ห์ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง The Star การกลับมามีความสุขที่ตัวของคุณ การกลับมาดูแลหัวใจของคุณนะครับ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา จะนำทางคนที่ เป็นคู่กันเข้ามาเริ่มต้นซึ่งกันและกันนะครับ นะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ